สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผมที่ดอนขามนะครับ ดอนขาม นี่ครับผม <coughs> ก็เพิ่งลงจากรถนะครับ ทั้งสองนะครับ ชัยมงคลกับน้ำแตงนะครับผม ซึ่งเราก็เดินทางมาตั้งแต่ ช่วงบ่ายๆนะครับ ผมเพิ่งมาถึงนะครับ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมนะครับ ผมที่ดอนขามนะครับ เป็น กิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับ ผม และนี่ครับผมที่มาก่อนนะครับ ที่มาก่อนก็เป็น แม่ขันนะครับ กับมงคลน้อยนะครับ อันนี้มาถึงก่อนนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ โดย ควานบุญหลายนะครับนำทีมมานะครับ ซึ่งจะมาร่วมงานกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ ผม ก็นับว่าเป็นหนที่สองนะครับ ผมของการออกทัวร์ของควานบุญหลายนะครับ ซึ่ง จะมาออกทัวร์อีกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่มาจะมาร่วมกับ ชัยมงคลอีกเช่นเคยนะครับ ผม นี่แม่ขันอยู่นี่ครับ ผมนี่แม่ขัน นั่นคนบุญหลายครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ มาถึงนานหรือยังเนาะคนบุญหลาย มาถึงนานหรือยัง
นานแล้วครับ
โอ้นานแล้วเนาะ โอ้แม่ขันนี่ไปอยู่บ้านนี่อ้วนจังเลย
อ้วนครับอ้วน
พี่ตุพี่ตุยเถอะเนาะแม่ขันเนาะไปอยู่บ้านเนาะ กินดีอยู่แซ่บบ่อยู่บ้านเนาะแม่ขัน
แซ่บกินนัวครับผม
ครับผม
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะครับผม จบไลฟ์ไปก่อนนะครับ
ครับผม
จบไลฟ์ไปก่อนเด้อ
นี่แม่ขันนะครับผม
ค่อยเบิ่งไลนานะครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ
ส่วนอยู่ทางนี้มงคลครับมงคล มงคลน้อยอยู่ทางนี้นะครับผม โอ้จากกันไปนานเนาะเจอกันไปเป็นเป็นเดือนเลยเนาะ เพิ่งจะมาเจอกันอีกครั้งที่สองเนาะครับผม นี่จับมงคลน้อยครับ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ ผมเราจะนอนกันที่นี่นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราก็จะทำ กิจกรรมกันที่นี่เลยนะครับ ผม นี่ครับผมเป็นที่พักที่ค่อนข้างดีนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ผม มีต้นไม้มีเงาไม้ให้น้องๆช้างได้อยู่กันแบบ ไม่มีไม่มีร้อนนะครับ โอ้ ไอ้ต้นกล้วยเบอร์เริ่มมาเลยเนาะเจ้าใจ ก็อาหารของน้องช้างก็ท่านก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ทางด้าน ผู้จัดงานก็ได้เตรียมอาหารไว้ให้น้องช้างเรียบร้อยนะครับ มาถึงก็ไม่ต้องหาอาหารนะครับเราก็ผูกมัด ช้างได้เลยนะครับผม เป็นพื้นที่ที่อยู่ใจกลางเมืองนคร จังหวัดสกลนครนะครับผม ตรงนี้ก็ คงจะเป็นที่หลับนอนของชัยมงคลของเรานะครับผมในตรงนี้นะครับ อ่ะน้ำแตงน้ำแตงจะเอาตรงไหนน้องน้ำแตง นี่เอาใกล้ๆกันก็ได้นี่แถวนี้แหละ จะเอาต้นชงช้าใหญ่ นี่นะนี่นี่ ต่อกันไปกับลุงพลนี่ใกล้ๆกันนี่ เออ อยู่ห่างกันไม่ได้นะครับผม น้ำแตงกับชัยมงคลนะอยู่ห่างไม่ได้นะครับต้องให้อยู่ใกล้ๆกันนะ ส่วนมากจะเป็นน้ำแตงนะครับผมที่จะเป็นฝ่ายคิดถึงมากๆเมื่ออยู่ห่างนะครับ แล้วอีกสี่เชือกนะครับ ซึ่งกำลังเดินทางมานะครับ ก็น่าจะเป็นคุณเงินคุณทองกับ พายภูผานะครับโอ้อีกอีกสามเชือกครับผมขอไปนะอีกสามเชือก ก็พรุ่งนี้เราก็จะร่วมงานกันทั้งหมดก็น่าจะเป็น เจ็ดเชือกด้วยกันนะครับผม โอ้ยเจ้าชัยวันนี้ยืนกินกล้วยอย่าง อร่อยอร่อยเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับผมท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพระชัยมงคลด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับทีมงานของเราก็คงจะได้นอนกลางแจ้งกันนะครับ ก็คิดว่าฝนก็คงไม่ตกนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ค่อยจะมี ที่ให้หลบฝนด้วยนะครับผม แต่มีก็เป็นเพียงกระต๊อบเล็กๆนะครับผม เป็นที่สาธารณะที่ สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวนะครับเราจะได้นั่งเล่นนะครับ แต่ถ้าจะหลบฝนก็คงจะไม่พอกันอยู่นะครับผม เพราะว่าทีมงานของเราก็มากันค่อนข้างเยอะนะครับหลายคนนะครับ ก็เสี่ยงนะครับวันนี้ครับเสี่ยงดวงนะครับ ถ้าฝนตกก็ คงจะตัวใครตัวมันแล้วครับหาที่หลบเอานะครับ ก็คงพอจะได้หลบฝนอยู่นะครับผม มองมองดูแล้วครับ นี่ครับเถียงนาน้อยครับผม พอได้หลบกำบังนะครับ เป็นบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตรงบริเวณแห่งนี้นะครับ ส่วนน้องช้างของเราทั้ง สี่เชือกวันนี้ก็คงจะได้นอนกันแบบเต็มที่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะสงบดีนะครับสำหรับช่วงดึกๆนะครับ โอ้น้ำแตงนี่เล่นดินนะครับ เอาดินขึ้นหลังใหญ่เลยน้ำแตงเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะยุติไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ผมต้องขออนุญาตไปเตรียมข้าวเตรียมของนะครับลงจากรถนะครับ แล้วก็เอาหญ้าให้ช้างนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ